สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวานนะครับ ติดกับงามวงวานสามสิบนะครับ เข้าซอยงามวงวานสามสิบ มีที่จอดรถด้านหลังนะครับ เข้ามาแล้วเดินทะลุขึ้นมาได้เลยนะครับ เข้ามาในช็อปเราได้เลย อะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Vulcan หกห้าศูนย์นะครับ Cafe'SE นะครับ ตัว Limited นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ มาชมกัน ตัวนี้ใส่โม่งมาแต่ศูนย์เลยนะครับ เครื่องเดินนิ่ง ๆ นะครับ สภาพกิฟกิฟเลยนะครับ เครื่องเดินเงียบ เลี่ยมๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้อีกนานนะครับ ใสๆมีรอยนิดๆไม่ได้ขัดออกนะครับ ถ้าขัดจะหลุดหมด เครื่องเดินเบาเงียบมากนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ ยางยังมีนะครับ รอยนิดนึง สภาพเลี่ยมๆอย่างนี้มาดูนะครับ เจ้าของรักษาดีมากนะครับ ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ เครื่องเดินเงียบๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ